วันนี้ออกจากบ้านหกโมงค่ะ แต่ว่าปลุกน้องพลินประมาณตีห้ามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้แพรอยู่หน้าวัดแขกแล้วเดี๋ยว วันนี้หลานมาเล่านิทานค่ะ แข่งเล่านิทาน
โอ้ยเก่งจังเลยนะส้มได้ฟังแล้ว ลูกเก่งจังเลย ซินเดอเรลล่าสุดฤทธิ์
Hello everybody, my name is Pauline. I come from G two slash two. Today I'm going to tell you a story about Cinderella. Once upon a time there lived a beautiful girl called Cinderella. She lived with her two ugly sisters and her mean stepmother. Prince Ball, royal invitation, everybody, that means everybody is invited to the Prince Ball. Can I go? Asked Cinderella. You can't go to the ball. Who are you? I am your fairy godmother and I can make you go to the ball. But how will I go to the ball? Asked Cinderella. The fairy, fairy godmother turned the pumpkin into a beautiful coat. Babbity babbity doo. The first ugly sister tried on the glass slipper, but her foot was too long. The second ugly sister tried on the glass slipper, but her foot was too big. Can I try it? Asked Cinderella. The mean stepmother and the sister laughed. Ha ha ha. The prince let Cinderella try on the glass slipper, and it fit perfectly. The prince asked Cinderella to marry him. She agreed. They married each other and lived happily ever after. The end. Thank you.
สวัสดีค่ะ วันนี้แพรมาโรงเรียนน้องพลินค่ะพอดีน้องพลินมี English Contest นะคะ เรื่อง Cinderella เป็น Storytelling ค่ะ ก็เลยมาให้กำลังใจน้องนิดนึง ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้แพรอยู่ปาร์คสีลมค่ะ อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนน้องพลินค่ะ ก็มีร้านอาหาร มีที่พัก มีที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรามานั่งพักผ่อนได้ ว่าจะแวะหาอะไรทานก่อนนะคะ
หิวข้าว หิวข้าวแล้ว
เสื้อคุณสวยเนาะเสื้อคุณนี้อะไร
อันนี้ของแน่นอนค่ะแบรนด์ของเรา
ใส่หลายรอบแล้วด้วยดิฉันเห็น
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ ชอบค่ะ เพื่อนๆชอบไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวตามมานะคะ
เราอยู่ เราอยู่ไหนกับข้าวกับปลาใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหิว
ใช่ค่ะ
หิว เพราะว่าวันนี้ตั้งแต่ตีอะไรเอ่ย
วันนี้ออกจากบ้านหกโมงค่ะ แต่ว่าปลุกน้องพลินประมาณตีห้า แต่งหน้าทำผมนิดนึง กินข้าวมื้อเช้าตอนนี้
เช้าเหมือนฉันเองเนาะอะไรเนาะงงมากคุณฟังคำถามนะคะเราฟังคำถามได้ดีนะคะ คุณ ลูกค้าถามว่าแม่แพรแม่แพร น้องพลินน่ะ แบบกิจกรรมแน่นมากของจริงเขาหยิบ iPad เขาดูทีวีเขาดูอะไรไหมแม่แพรแบบมีวิธีการจัดการตรงนี้ยังไง แล้วยังไงแล้วมีดื้อป้าแม่แพรบอกเขาหน่อยตอบแม่แพรตอบจับเวลาค่ะ
มีบ้างค่ะ มีขอดูบ้าง เอาจริงคือจะบอกว่าการดู iPad กับเด็กรุ่นนี้พูดตรงๆไม่โลกสวยมันเป็นของคู่กันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าบ้านไหนที่เลี้ยงลูกได้โดยการไม่ดู iPad นับถือในความเก่งของคุณพ่อคุณแม่ แต่ถ้าสำหรับบ้านแพรถามว่ามีไหม มีบ้างบางครั้งก็คือมีการกำหนดกติกาในการดูเป็นระยะเวลาพอสมควรอาจจะแบบ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาที เพราะว่าพลินก็คือโตพอที่จะแบบเหมือนเรียนรู้ในการที่จะรักษากฎกติกาในการดูและน้องก็ค่อนข้างจะรักษากติกาหมายถึงว่าไม่เคยแบบงอแงหมายถึงว่าโอเคถึงเวลา หมดเวลาในการดูน้องก็ปิดค่ะไม่เคยที่จะแบบเหมือนงอแงขอดูต่ออะไรเงี้ยสำหรับพศินก็มีแบบขอดู ทีวีที่บ้านบ้าง เวลาดูก็อาจจะแบบมีการแย่งกันสองคนพี่น้องก็จะใช้วิธีแบบสลับกันคนละแบบสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีถ้าเป็นการ์ตูนที่เขาดูด้วยกันได้ก็จะแบบให้เขาดูด้วยกันแล้วก็จับเวลาไปพร้อมๆกันพอถึงเวลาหมดเวลาเราก็ก็คือปิด ขอให้ทุกคนเหมือนรักษาเวลาว่าอ่ะโอเคนะตอนนี้ถึงเวลาแล้ว ที่ต้องปิดเด็กๆก็จะรักษากติกาในการอ่ะก็คือปิดแล้วก็หา activity อย่างอื่นเล่นกันหรือบางทีเหมือนออกไปข้างนอกไปกันแค่แบบสามคนมีแพรมีน้องพลินน้องพศินบางทีเหมือนแบบเด็กๆอาจจะแบบเหมือนมีงอแงบ้างก็ต้องยอมรับว่ามีการแบบเอา iPad มาช่วยแต่ก็คือยังอยู่ภายใต้แบบกติกาว่าโอเคเราดูแค่นี้นะแล้วปิดเด็กๆก็คือมันก็ช่วยได้อะค่ะ
มามาแม่คำถามสองคำถามสองมานะฟังนะคะคำถามสอง ตอนนี้พลินมีผลงานอะไรบ้างคุณแม่ตอบจับเวลาค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มีน้องเป็นพิธีกรค่ะรายการสุดตาคิดติดดาว
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาว
จะออกอากาศทางช่องห้าทุกวันอาทิตย์ เจ็ดโมงครึ่งค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรียนเต้นอยู่กับ Inner Studio ค่ะพอเวลาเป็น private course พอเวลาครบคอร์สเนาะที่โรงเรียนก็จะมีการอัดลงคลิป YouTube ให้เป็น YouTube ของที่โรงเรียนค่ะตอนนี้ก็ยังมีเดินแบบอยู่รับเดินแบบอยู่กับของมารยาทค่ะซึ่งเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์ในดวงใจน้องพลีน แล้วก็มีน้องพศินก็เริ่มเริ่มแบบตามรอยเจเจ
แล้ว ตามรอยพี
ใช่มีเดินแบบด้วยแล้วก็ล่าสุดอย่างงาน
่
บี เค ไอ เอฟ ก็มีไปเดินของดีเซลทั้งคุณผลิตแล้วก็คุณพศินค่ะเด็กๆชอบสนุกสนานกับการเดินแบบถ่ายแบบ
ดีเซลเดทดีเซลไทยแลนด์หรอคะ
ใช่ค่ะดีเซลคิดไทยแลนด์ค่ะ
เลิศ เนาะโอ้ยกิจกรรมแน่นนะคุณแม่เนาะ
มีเรียนว่ายน้ำอยู่ด้วยตอนนี้เรียนเปียโนค่ะ
ไว้ท่าอะไรก่อน
ว่ายท่าอะไรก่อน เป็น beginning กำลังจะเข้าฟรีสไตล์ส่วนพศินก็เป็นแบบเริ่มต้นค่ะ ทานเลยไหมคะทานเลยไหมคะ
คุณแม่ทานกันทานเลยสิคะคุณอย่ามองค่ะท่านผู้ชมเขินทานเลยค่ะ คำถามสุดท้ายคำถามสุดท้ายค่ะคุณมา
สุดท้ายแล้วล่ะค่ะ
พร้อมตอบร้อยแปดคำถามของเขาไปคุณเอาสามคำถามพอวันนี้คำถามสุดท้าย คุณแพร ชอบไปมูที่ไหนที่สุด ตอบค่ะจับเวลา
นี่วันนี้นะคะเดี๋ยวทานขนมเสร็จแล้วกำลังไปวัดแขกค่ะเพื่อนๆตามไปดูไหมคะเดี๋ยววันนี้นะคะนอกจากเราจะพาไปไหว้พระพิฆเนศพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีนะคะแล้วก็จะมีทริคดีๆมาบอกเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวแพรจะ
อะไรหรอ
ไปทำพิธี
ปกติถวายพวงมาลัยดอกไม้ของขนมอะไรอย่างนี้
ใช
มีมีขั้น่สุดกว่านั้นหรอ
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำพิธีเปิดเนตร
อะไรนะ
เปิดเนตร
คือวิธีอะไรอะของคุณ
เปิดเนตรนะคะเป็นพิธีที่เราไปทำแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นลูกรักของเทพองค์ใดองค์หนึ่งเราสามารถแบบทำพิธีโดยเรื่องได้ว่าถ้าเกิดว่าเราศรัทธา พระแม่อุมาเราก็ไปทำพิธีเปิดเนตรกับพระแม่อุมาเพื่อให้เราเป็นลูกรักของท่านเวลาเราขออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะได้แบบได้เร็วได้เร็วใช
ฟังเนาะ ฟังเนาะเอ่
ปั
อได้เร็วใช่ค่ะเดี๋ยวตามไปดูนะจ๊ะ
งๆค่ะ
นี่ออกมาแล้วใช่ไหมคะคุณ
ออกมาแล้วค่ะอยู่บนรถแล้วค่ะ
โอเค มุ่งหน้าสู่
วัดแขกค่ะ
เออ จริงๆแล้วว่าปกติอะวัดแขกจอดรถที่ที่เราไปจอดกันที่ร้านอาหารเนาะกะละปะพฤกษ์แต่ว่าวันนี้
ใช่ค่ะ
เราจะไปจอดที่สีลมซอยสิบเจ็ดเดินใกล้หน่อยเนาะแต่ตามไปดูนะจับเพื่อนเพื่อน คือเสียไม่ได้นะคะนี่ชวนกินค่ะแม่ชวนกินชวนกินแล้วนี่นะคุณสีลมซอยสิบเจ็ดนะผ่านมาไปก่อนนะคะทุกคนเราเข้าสีลมซอยสิบเจ็ดหรือสิบห้าสิบเจ็ดละเราเข้าไปก็พูด เจอแล้ว เป็นที่จอดหน่อยเจอจอดหน่อย ไม่มีที่นั่ง
มาถึงแล้วนะคะตอนนี้แพรอยู่หน้าวัดแขกแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะไปซื้อดอกไม้แล้วก็ไปไหว้นะคะแต่ว่าข้างในไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะเดี๋ยวแพรจะเก็บเป็นภาพนิ่งไปฝากเพื่อนๆนะเดี๋ยวตามกันเข้าไปข้างในเลยค่ะ ไปไหว้พระพิฆเนศพระแม่อุมาแล้วก็พระ
แม่อุมาเป็นบุหลาที่นี่เป็นดาวเรืองเนี่ยแม่อุมาไปไม่ได้ถ้าเป็นม่วงก็ไปไม่ได้ก็เป็นชอบใช่ค่ะอย่างละพวง
ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็พระแม่ลักษมี
แม่ลักษมีเป็นดอกบัวไปไม่ได้เลย
โอเคเอาสามพวงค่ะคุณส้มด้วยไหม
ใช่คะ
เอาด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ
เอาสองชุดค่ะ
ถ้าว่าใส่แมสได้นะไม่มีแมสจะได้อยู่หรอ
มีละจ้ามีละ
มีแล้วเหรอ
สแกนค่ะสองชุดเท่าไหร่คะ
สองชุดสองราคาหนึ่งพัน
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะแพรไหว้เสร็จแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะทักมาทำแบบแพรได้เลยนะคะดีมากๆเลยค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย